โอ้แต่เปิดแล้วนุ่มเลยเนี่ย
ปล่อยได้เลยครับมันจะมีโช้คอยู่ในตัว
ลื่นเลย อ่า
เพราะโช้คจะถูกซ่อนอยู่
ปกติประตูอย่างนี้สร้างยากนะครับต้องการความเป็นธรรมชาติแต่อยู่บน
อลูมิเนียม
อลูมิเนียมที่ทนแดดทนฝนได้แต่ต้องการลายไม้ก็เอาไปใส่ได้
ต้องการอะไรมาเอาอันนี้ไปใส่ได้แต่บานเฟียมไม่แนะนำให้อยู่ริมอาคาร
สวัสดีครับผม วันนี้ผมต้อมนะครับจะพามาดูโรงงานอลูมิเนียมนะครับพอดีเราจะพามาดูก่อนที่เราจะเลือกผลิตภัณฑ์เข้ามาใช้ในบ้านของเรานะครับของผมเองเพราะฉะนั้นก็เลยจะมาเยี่ยมชมโรงงานรู้ว่าโรงงานอลูมิเนียมคนไทยฝีมือเยี่ยมคุณภาพระดับญี่ปุ่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้แนะนำพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมช่างสนอนะครับรายการอลูทิกคือวันนี้ท่านต้อมแกก็ได้มาดูว่าโรงงานของเรามีอะไรบ้างแล้วเราจะทำอะไรให้
บ้านของผม
ผลิตภัณฑ์เราบ้าน
อ่า
ไอเนี้ยเป็นตัวใหม่ของเรา ที่เป็น ฝั่งยุโรปแต่เรามาทำในเป็นราคาของไทยๆมันเป็นยี่ห้อดอม่านะครับ เนี่ยนะครับดอม่า
มันคืออะไรพี่
มันคือโช้คอัพประตูครับ
โชว์อาประตูที่มัน
ใช่ครับเป็นใช่ครับเป็นโช้คอัพประตูครับอันนี้เป็นตัวฝังบน
สวิงไปสวิงมา อ่า
ฝังพื้นเราก็จะมีนะครับแล้วก็พอเออข้อดีของไอ้ดอม่าเนี่ยนะครับคุณภาพมันยุโรป
อ่า
ราคาไทย
ราคาไทย
ราคาไทยแล้วในกล่องของชุดฝังพื้นนะฮะเราจะมีตัวนี้อยู่ในกล่องเลย
ไอ้ตัวนี้มันคืออะไร
ไม่ต้องทีเป็น fitting ของตัวจับประตูบานเปลือยครับ
อ๋อจับประตูมันเปลือยนะที่มันจับกระจกจับอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช้ได้เลยครับตัวนี้มันจะครบมาเสร็จไอตัวฝังบนนี่นะครับสมมุติเอ่อ
อ่า
ช่างซื้อไปไม่ต้องไปนั่งเปลี่ยนอะไรเลยใช้รูเดิมตำแหน่งเดิมกับโช้คที่ใส่ไว้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อที่ที่เราใช้อยู่อะ
อืม ครับ
ใช้ได้เลย
โอเคนะครับตัวโช้คอัพนะครับทั้งประตูบนประตูล่างนะครับฝั่งบนฝั่งล่างอ่ามีอะไรดูอีกพี่
มา
วันนี้เปิดโรงงานกันเลย
ครับอันนี้ก็มาประตูนี้โอ้โหมีโต๊ะจีนด้วย
อ่าวันนี้มีจัดเลี้ยง
มีจัดเลี้ยงมีโต๊ะจีนพอดี
วันนี้ ใครมาดูงานวันนี้ได้กินข้าวฟรี
อ่าใครมาวันนี้ได้กินข้าวฟรี
<laughs> อ้าวมา
<laughs> อันนี้นะครับเป็นประตูบานเปิดสำหรับชุดประตูหน้าบ้าน เป็นประตูที่ค่อนข้างจะทำได้สูงมากฮะอันนี้สูงสามเมตรยี่สิบ
สามเมตรยี่สิบ
นะครับ
ดูดูรับน้ำหนักเยอะนะเนี่ย
กระจกแปดมิลลามิเนตนะครับตัวนี้
โอ้แต่เปิดแล้วนุ่มเลยเนี่ยลื่นเลย
ปล่อยได้เลยครับมันจะมีโช้คอยู่ในตัว
อ่า
เพราะโช้คจะถูกซ่อนอยู่
ครับ ปกติประตูอย่างนี้สร้างยากนะครับเพราะว่ามันรับน้ำหนักมากโชคเชิร์กอะไรต่างๆ
ครับ
ทำงานหนักแล้ววันนี้เปิดลื่นยุโรปเลย
มันจะเป็นแบบเปิดตั้งค้างได้นะครับ
อ่า อ่า
ตั้งค้างได้เก้าสิบ
อ๋อตั้งค้างได้เก้าสิบอ่า
ใช่ครับตั้งค้างได้เก้าสิบเลยครับ
โอเค
ครับตั้งค้างได้เก้าสิบโช้คจะซ่อนอยู่ข้างบนจะมองไม่เห็น
อ่าโอเค
ถ้าเป็นบานเปิดทั่วไป
นะครับขอปิดก่อนวันนี้แอร์เปิดแอร์ไว้ นี่มีขอบยางขอบประตูกันน้ำกัน อะไรแรงลมแรงกระแทกข้างนอกได้เลยนะครับ
ครับ
ก็ วันนี้พามาดูโรงงานกันอ้าวเดี๋ยววันนี้ถามไปเรื่อยเชิญพี่ต่อครับ
ครับ ต่อมาก็เป็นบานเลื่อนนะครับเมื่อกี้บานเปิดใช่ไหมครับคราวนี้เป็นบานเลื่อนบานเลื่อนเราก็จะเป็นระบบยูโรแต่อันนี้มันเป็นตัวพื้นพื้นเรียบนะครับ
อืม
จะเสมอกับ กับพื้น
อ่า
เห็นไหมฮะอันนี้เหมาะสำหรับ กั้นห้องภายใน
อ่า
เพราะเดินก็จะได้ไม่สะดุดเสมอเลยไม่สะดุดครับ
เดินแล้วจะเสมอไม่สะดุดไม่นูนขึ้นมานะครับ
ครับผม
เฮ้ยมือจับนี่แปลกมันนูนขึ้นมาปกติจะเป็นหลุมเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้มันเป็นตัวสำหรับ
แต่นี่มันเป็นยังไง
multi-point lock แล้วก็สำหรับประตูแต่ถ้าเกิดหน้าต่างเราก็ยังเป็นหลุมเหมือนเดิม
อ่า อ่า
เพราะว่าให้ลูกค้าจับถนัด
ถนัดนะครับ
เพราะบานมันถ้าเกิดเป็นประตูมันจะหนัก
ครับอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ที่สุดเลยครับ
มันจะใหญ่มันจะเหมาะเหมาะสม
โอเค
เนี่ยฮะไอ้สักกะลงสักกะหลาดเราก็จะมีสองเส้นเพื่อกันแมลงกันเสียงกันลม
ไป ครับ เอาไปดูงานเฟี้ยมหน่อยบานเฟี้ยม
นี่
เพราะว่าความยากความเก่งเราวัดกันที่ประตูบานเฟี้ยมอ่า
บานเฟียมเปิดโชว์ไม่ได้
วันนี้เปิดโชว์ไม่ได้ติดโต๊ะจีน
ติดโต๊ะจีน
อ่าอ่าเดี๋ยวดูงานคุณภาพกัน
แต่ว่ายังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่
เออ
นี่นะครับบานเฟียมบานเฟียมเราก็จะทำได้ตั้งแต่หกสามสาม
อ่าแอบเปิดแอบเปิดหน่อยอ่ะ
ห้า สามแปดเนี่ยฮะบานเฟียมมันก็จะ
อ่าลองดูลองดู
มันก็จะไปของมันได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมทำไว้ที่ ห้าห้าศูนย์ ห้าห้า
ลื่นลื่นนะครับ
ลื่นอยู่ครับเพราะว่าอันนี้สูงสามเมตรยี่สิบเหมือนกันนะครับ บานหกสิบเซน สูงสามเมตรยี่สิบกระจกแปดมิล
นี่ ปิดและสนิทได้เลย
ลามิเนตแปดมิลเหมือนกันครับ
อ่า
สี่บวกสี่
ครับ
อุปกรณ์คินลองนะฮะทั้งล้อทั้งมือจับแล้วก็ บานพับเป็นอุปกรณ์ของคินลอง
ครับคีลองมันเป็นอะไรเด่นกว่าคนอื่นเขา
คินลองมันเป็นที่สามารถใส่ได้กับโปรไฟล์ในบ้านเราได้มากกว่าถ้าเกิดเป็นฮาฟเล่ถามว่าใส่ได้ไหมมันต้องดัดแปลง
อ๋อฮาฟาเล่มันอาจจะ
มันก็เลยจะค่อนข้างจะลำบาก
มันจะดังหน่อยแต่ว่ามัน support อุปกรณ์เราน้อย
ใช่ ใช่ครับเพราะว่า
แต่คีลองนั่นก็เหมือนกัน
มันจะหนักไปทางพวกบานไม้ที่เป็นฮาฟเล่
อ่าพี่มีวันนี้มีโชว์อะไรเยอะพาเลยอ่าต่อเลย
ต่อ ผมยังไม่ได้โชว์บานกระทุ้งเลย
อ่าอ่ามีอะไรมากระชัวอ่า
นี่นี่ อีกข้างในอีกทีครับอันนี้ก็เป็นบานกระทุ้งนะครับ
อ่านี่ นี่ลึกกักกักกัก
อ่านี่เป็นบานกระทุ้ง มีระบบ multi-point lock นะครับสองจุดมีปุ่มรับล็อก มีรูระบายน้ำ นะฮะแล้วน้ำอาจจะมาขังอยู่ในนี้เราก็เอาน้ำลงแล้วก็มาออกรูนี้
อ่ารูนี้ปล่อยน้ำออก
พอใต้กล่องของเราจะมี hollow เป็นฐานรับน้ำอยู่
อืม
น้ำมันก็จะเข้าแล้วก็ออก
อืม
มันก็จะไม่ไม่ให้เข้าในตัวบ้าน
ครับ
แล้วก็พวกยางซับเสียงมีประเภทตัวประคองที่มันจะแอบแอบซ่อนๆอยู่อะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เป็นมุมเล็กๆซ่อนอยู่ อันนี้ก็เป็นขาค้ำ
อืมนะครับ
อันนี้เป็นบานกระทุ้งแล้วถ้าเป็นบานเปิดได้ในตัวเดียวกันนะฮะเพียงแต่แค่ว่าเรากลับบานพับมันเฉยๆก็จะเป็นบานเปิด
ครับ
อันนี้มันเป็น mock up ที่ที่เราทำไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ อันนี้ก็เป็นบานเปิดเหมือนนั้นแต่อันนี้ไม่ได้ใส่โช้คไว้ ใส่ย่อส่วนใช่ครับ
โชว์เนื้องาน โชว์ดูของจริง ย่อลงมาแต่นั่นคือของจริง
ย่อส่วนจากอันนู้น
ไอ้นี่คือย่อ
ใช่ครับ
ให้ดูของว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างก็เป็นอุปกรณ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำงานอะไรได้บ้าง ครับโอเค
อันนี้ก็เหมือนกันครับบานเลื่อนคือชุดเดียวกันเพียงแต่ว่าอันนี้มันแค่เลื่อนสลับไปสลับมา มือจับก็ยังเป็นตัวเดิมกันอยู่
นะมือจับเป็นระบบล็อกแบบนี้นะครับ เป็นโชค
ครับ
ธรรมดามันจะเป็นตัวหลุมลงไปแล้วก็ขึ้นลง
อ่ะถ้าเป็นตัวหลุมมันจะเป็นตัวนี้ครับ
อ่า
นี่ มือจับที่เป็นหลุมที่เหมาะสำหรับหน้าต่างถ้าเกิดประตูเราจะใส่ตัวตัวนู้น อันนี้สำหรับหน้าต่าง
ครับ
มันจะ
คือเรามันมีมุ้งลวดเนาะ
มีมุ้งลวด
ถ้ามันมีนูนขึ้นมา มันจะไม่ได้มันจะติด
มันจะติด ใช่ครับ
อ่า
แต่ถ้าเกิดรุ่นนั้นก็ไม่ติดนะฮะ
ครับ
รุ่นนั้นก็ไม่ติดแต่เพียงแต่ว่าเราทำให้ดูว่ามันมีหลากหลาย
อืม ครับ
มุ้งลวดเราก็มีแบบสองยุ่น
อ่าแบบนี้ยังไง
อันนี้คือมุ้งนิรภัย
เออ นี่แข็งเลย
ใช่อันนี้คือมุ้งธรรมดา
อันนี้แข็งเลยหนาเลย
อันนี้มุ้งนิรภัยครับ
อ๋อ แบบเอามีดกรีดเอาอะไร
ไม่ได้ครับ
ยาก ไม่ได้ ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ต้องขวานเลย
ต้องขวานเลยโอ้โห
ขวานเลยอันนี้คือมุ้งธรรมดาไนล่อนธรรมดา
อ่า
แต่อยู่ในโปรไฟล์เดียวกันได้อันนี้ก็เป็นบานเลื่อนปกติเหมือนนั้นฮะแต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ในกรอบที่เล็กกว่าที่ให้ลูกค้าดูหรือเรายกออกไป
อ่า
ตามงาน นี่ก็เหมือนกันครับบานเปิด
อืม
บานกระทุ้ง
อ่า กระทุ้ง
กระทุ้ง
อ่า เปิด
เปิดบานเปิดของเรานะฮะบานพับจะอยู่นี่จะซ่อน
นะ บานพับซ่อน
ซ่อนอยู่ มองไม่เห็น พอเราปิดมาโดยปกติเราจะเห็นบานพับแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่
พอเราปิดมามองจากนอกบ้านเราจะไม่เห็นอะไรเลย
อ่า ก็จะดูเรียบไป ไม่เห็นขอบบานพับ
เรียบไปไม่เห็นขอบไม่เห็นบานพับไม่เห็นอะไรเลย
ครับ
ก็ ระบบการกันน้ำก็เหมือนเดิมฮะมีรูระบายมีอะไรต่างๆครับ
อ่า
นะฮะจะไม่เห็นอะไรเลย บานพับจะถูกซ่อนอยู่
โอเค
เดินมาเรื่อยๆครับอันนี้ยูโรก็จะมี มีบานเลื่อนมีบานเปิดมีบานกระทุ้งมีบานติดตาย อันนี้ก็จะเป็นตู้ที่เอาไว้ให้สำหรับลูกค้าดูจะมีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อะไรบ้าง นี่โปรไฟล์ที่ผมบอกว่ารองรับน้ำมันจะซ่อนถาดอยู่
อ๋อน้ำมันเข้าทางนี้
ใช่ครับแล้วเราก็จะเจาะรูด้านบนนี้ด้านบนนี้เพื่อให้น้ำลงถาดนี้แล้วมาออกด้านนอกเนี่ย
ให้น้ำไหลลง ก็อันนี้สามราง
ครับอันนี้ฮะอีกตัวที่เราเล่นกันอยู่เมื่อกี้บานเปิดบานกระทุ้ง
อ่า
เราก็จะมีตัวถาดรับน้ำซ่อนไว้
อันนี้จะเป็นให้ช่างมาดูด้วย
ข้างล่าง ให้ช่างมาดูด้วยให้ลูกค้าดูด้วย
มาดูงานมาดูของผลิตภัณฑ์
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปอธิบายถึงบ้านอ่ะบางทีเขาไม่เข้าใจเขาไม่เห็นภาพ
อ่า
เราก็เลยทำให้เห็นเลยว่าพอติดไปแล้วจะเป็นอย่างนี้
นี่ประตูใครหนักๆนะครับ
ใส่เข้าไปเลยสี่ลูกหกลูก
สี่ล้อ หกล้อได้หมด
สองล้อหนึ่งล้อ
เช่นประตูมันหนักมากๆก็ล้อเยอะๆมันจะได้
ใส่ใส่เพิ่มเข้าไป
รับแรงรับกระจกได้
นี่ฮะตัวตัวที่กันน้ำอีกตัวปะเก็นฮะปะเก็น ตัวประเก็นเห็นไหมมันจะออกแบบมาเท่ากับโปรไฟล์
อืม อ่าเข้ากับตัวชุดรางเลยแปะพอดี
นี่ พอดีเลยแปะพอดี นะครับไอตัวยางไอตัวนี้ก็มีบทบาทมากนะฮะคือสมมุติเราไปขวางไว้ในราง
อ๋อ อ่า
แมลงมาชน
อ่า
เข้าไม่ได้
อ่า
น้ำมาชนก็ลงรู
อ่ากันแมลงแต่แต่น้ำผ่านได้
ยางกัน น้ำผ่านไม่ได้ฮะก็ก็ก็ชนเหมือนกัน
อ๋อน้ำก็ชนเหมือนกัน
เพราะเราเจาะรูบังคับน้ำไว้
อ๋อกันทั้งแมลงกันทั้งน้ำ
ใช่ครับเพราะมันไม่ให้ออก
ไม่ออกทาง ไม่ออกทางอื่นที่เราไม่ได้บังคับไว้
ใช่ครับ
โอเค
อันนี้พอบานเราก็จะอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมฮะยางก็จะเสมอกันพอดี
ครับอืม
แมลงเข้าไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เราจะมีสักหลาดโมแฮสองฝั่งยังไงแมลงก็ไม่มุดใต้บานไม่ได้
ครับ พอดีบ้านที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นเซตนี้นะครับเซตยูโร
เซตยูโร
นะครับ
ที่สกลใช่ไหมครับ
ที่สกลจะใช้เซตยูโรหมดเลยเพราะว่าเป็นคุณภาพ top ของที่นี่
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นกำลังทรัพย์ไม่ถึง
ลดมาหน่อย
ลดมาหน่อยประหยัดลงหน่อย
นี่เลยครับเอสโก้ครับอันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ เอส วัน เหมือนกันฮะแต่เป็นตัวเอสโก้ก็จะมีตัวระบายน้ำเหมือนกันเห็นไหมฮะ บานเลื่อน ก็จะมีตัวระบายน้ำ เห็นไหมฮะบานเปิดบานกระทุ้งก็มีตัวระบายน้ำ
อ่า
เพิ่ม ลักษณะจะคล้ายๆกับตัวยูโร
เอาแล้วยูโรกับเอสโก้มันคุณสมบัติมันต่างกันยังไงครับ
ยูโรจะเป็นระบบ multi-point lock
อ่า
ถ้าเอสโก้จะเป็นระบบ single lock
อ่า มันแปลว่าอะไร
แปลว่าล็อกได้จุด
multi-point ล็อกสองชั้น
ล็อกสองชั้นล็อกสี่ชั้นแล้วแต่ที่ลูกค้าจะเลือกหรือความปลอดภัย
แล้วแต่ อ่า อ่า
สองชั้นสี่มันจะได้เป็นคู่
อ่า อ๋อ
ครับสอง สี่ หก
แต่ถ้าเอสโก้
ได้ซิงเกิลได้จุดเดียว
ล็อกจุดเดียว
ตรงกลาง
แต่ความแข็งแรงโครงสร้างตัวอลูมิเนียม
เหมือน ความหนาเท่ากับยูโร
อ่าอ๋อความหนาเท่ากันเลยนะ
หนึ่งจุดสองหนึ่งจุดห้า สองมิลที่เรามีอยู่ที่เรารีดไว้รอ
อ่า ครับ
ครับแล้วก็มือจับก็จะเป็นประมาณแบบนี้แหละนึกออกไหมฮะ
จะไม่หนาเหมือนตัวยูโร
ใช่ครับออกมาเป็นทรงนี้นี่ฮะมือจับก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ single lock เห็นฮะมันจะมีแป้นรับล็อกอย่างนี้แบบนี้
ครับ อ่า
ตัวจับมือจับบานเลื่อนก็จะเป็นประมาณนี้
ครับ
ก็ยัง single lock อยู่
เป็นราคา
ล็อกจุดเดียวหมดเลย
เป็นราคาที่เข้าถึงได้
เป็นราคาที่ soft ลงมา
อ่าไอ้นี่อะไร
อันนี้เป็นชุดบานเฟียมครับ
บานเฟียมตัวห้อย
ตัวห้อยอันนี้ล้อบนก็คิลองที่ที่บอกไปเมื่อครู่อันนี้ไกลล่างอันนี้ล้อแขวนบนอันนี้ล้อประคองล่าง
ครับ
บานพับอันนี้มือจับดึงอันนี้ก็มือจับที่อยู่ตรงกลาง
ครับ
อันนี้ก็ไส้เสื้อกุญแจต่างๆอุปโปรไฟล์ของบานเฟียมก็จะมีอยู่แค่สี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่หลักๆได้บานเฟียมหนึ่งชุด
อ่า บานเฟียมโอเคต่อไป
ใช่ครับ
standard
standard ทั่วไปที่อยู่ในท้องตลาดบ้านเรามานานมากมี
มันจะแตกต่างกันจาก เอส วัน ยังไงอ่ะไล่ step ไป
ไอโก้ยังไงคืออ่ะท้องตลาดดูไม่มีระบายน้ำแล้ว
เอส โก้ อ้าว
รางเตี้ยงกว่า
อ๋อชุดระบายน้ำไม่มี
ไม่มีรางเตี้ยกว่าเห็นไหมฮะ
แล้วเวลาฝนตกทำไงอ่ะ
เอ่อโดยทั่วไปเราก็จะบากตรงไอ้ติ่งสองติ่งเนี้ย
อืม
เพื่อให้น้ำมันเดนออก
อ๋อต้องเอาช่างมาบากเองใช้งานฝีมือของช่างเอง
ใช่ครับ ใช้บากเองใช้ซิลสับใช้
แต่ว่าไม่ได้มีไม่ได้มีไอ้มีราง
ไม่มีไม่มีฐานรับน้ำเนี่ยฮะ
ไม่มีฐานรับน้ำ
เห็นไหมไม่มีฐานรับน้ำนี่ตัวล่างตัวล่างตัวล่าง
แปลว่าถ้าเผื่อช่างไม่ฝีมือพอน้ำก็จะสะสมอยู่ใน
น้ำก็จะสะสม
ร่อง
ยังไงก็ต้องบากออก
อ่าก็มี
ถ้าไม่ออกมันก็ขัง
ก็มีโอกาสให้ขอบอลูมิเนียมนี้
ซึมเข้าซ้ายขวามัน
สร้างพอ
ครับประกงประเก็นมันก็ไม่มีไงฮะแต่เอ็กโก้ผมก็ยังมีประเก็นอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มเงินได้ และสบายใจ
ก็ เธอไประดับนู้นอยู่ตรงกลาง
เพิ่มเยอะไหมเพิ่มเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
พันหนึ่งก็พันสองหมื่นหนึ่งก็หมื่นสองไม่เยอะนะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ความสบายใจมันดีกว่ากันเยอะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ หนึ่งได้น้ำกับได้แมลง
อ่า
เพราะมันก็จะมีระบบกันแมลงเหมือนกับยูโร
ครับ
มีระบบกันน้ำไม่ให้ไหลผ่านไปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนยูโรครับ
ครับโอเค
อันนี้มันเป็นพวกอาคารตึกสูงที่เป็นชุด unitype
มันเป็นยังไงครับ
มันเป็นแบบเราต้องประกอบเป็น panel เป็นสี่เหลี่ยม
อ่าเป็นกรอบเลย
แล้วเอาไปต่อใช่ครับแล้วก็เอาไปต่อที่อาคารหน้าตึกเลย
แล้วก็วาง อ่า
เราจะต้องไปใส่ bracket ใส่อะไรเตรียมไว้แล้วเราก็ประกอบจากโรงงานฉีดซิลิโคนจากโรงงานในระบบปิดสำหรับชุดล่างนี้นะฮะ
ครับ ครับ คือมันเป็นยังไงมันกันลมกันฝนระดับตึกสูงใช่ไหม
เอ่อ ใช่ครับมันสำหรับตึกสูงอาคาร สามสิบ ยี่สิบ ชั้นที่เขาทำกันนะฮะ
ที่มันมีแรงลม
ที่เป็นกระจกกระจกแบบรอบอาคารเลยอ่ะ
ปะทะ
ส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้
อ่า แปลว่าที่นี่ทำได้
ทำได้ฮะที่เราทำอยู่ก็กระทรวงพัฒนาสังคมตรงโบเบ
โรงงาน อ๋อที่ตึกกระจกทั้งอันเลย
ตึกใหญ่ๆที่กระจกทั้งหลังอะครับนั่นนะของเรา
แปลว่าลมพายุฝนที่จะจัดหนักๆเนี่ยตัวนี้กันได้เลย
ไม่ กันได้เพราะว่าตัวเนี้ย โปรไฟล์เขาจะกว้างถึงสิบห้าเซนถ้าโดยปกติบ้านเราจะสิบเซน
ครับ ครับโอเค
อันนี้กว้างกว่ารับแรงได้มากกว่า
อ่า
นะครับอันนี้ก็เป็น
อันนี้
standard ทั่วไปครับ
มือจับ
มือจับกุญแจ ลูกล็อกบานแขวน
ครับ
กุญแจล็อกคอม้าสำหรับบานเลื่อน
ครับ
กุญแจสวิง ที่เป็นที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันครับ
ครับก็ช่างผู้ที่คิดจะสร้างบ้านอยากมาเห็นของจริงอยากมาดูของจริงเกรดกี่แบบก็มาดูตรงนี้ได้นะ
มาได้ครับเพราะเราจัดเวิร์กช็อปบ่อยอยู่เพราะตอนนี้โควิดเริ่มหมดแล้วเริ่มเริ่มจัดแล้วสัปดาห์หน้ามี
อ่าครับ อ่า เวิร์กเวิร์กช็อปอะไรให้ช่าง
ให้ช่างครับเวิร์กช็อปให้ช่าง
พัฒนาให้ช่างเก่งขึ้นแล้วก็ดูอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
สมัยใหม่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เลยครับ
อันนี้กระจกครับอันนี้ของการเดียนที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่
อืม
ก็จะมีกระจกอันนี้เป็นกระจกรุ่นใหม่ๆที่การเดียนทำออกมา
ครับ
กันแสง ยู วี กันร้อนที่จะเข้ามาในอาคารบ้านเราได้น้อยลง
อ่า เช่นต้องการแสงแต่ไม่ต้องการความร้อน
ก็แถวบนเลยครับ
อ่า
เนี่ยฮะกระจกที่
แล้วต้องการเอ่อเก็บเสียง
เก็บเสียงแถวล่างเลยครับ
อ่ามีความหนา
มีความหนาแล้วก็เป็นกระจกที่มี air gap อยู่ตรงกลางเป็นกระจก insulate ถ้าทั่วๆไปจะเรียกกัน
อ่า
insulate
ก็กระจกสองชั้น
กระจกไม่ฮะกระจกสามชั้นเลย
มี สามชั้นมีร่องอากาศอยู่ตรงกลาง
ใช่ครับ
แสงผ่านได้เสียงไม่ทะลุผ่านเพราะติดร่องอากาศกลาง
เสียง ติดร่องสุญญากาศ
อ่าสูญญากาศเป็นเทคโนโลยีชั้นสูง
อันนี้คือคือสำหรับอาคารสูงแล้วก็บ้านที่แบบ
อยู่ใกล้ถนน
อยู่ใกล้ถนนอยู่ใกล้ทะเล
อ่าต้องการความโปร่ง
ความเงียบ
ความสว่างแต่ต้องการความเงียบนะครับ
ครับ ใช่ครับนี่ครับบานเฟียมที่เมื่อกี้เราดูไปอันนี้เป็นบานไม้ลายไม้แต่อันนี้ก็เป็น
โอเค
mock up ฮะเล็กๆที่
อ่า
โปรไฟล์เดียวกันกับเมื่อกี้แหละ
ครับแต่เป็นไซส์ย่อส่วน
ย่อส่วน
อันนี้มีเศษด้วย
อันนี้คือเปิดหก
เปิดหนึ่ง แล้วก็
เปิดสมมติเราปิดนั้นเราจะออกข้างเดียว
อ่า
เราก็เปิดแค่บานนี้บานเดียว
อ๋อมีห้าบวกหนึ่ง
แล้วอันนี้ปิดว่า หกฮะหก
หกบวกหนึ่ง
หกบวกหนึ่ง
อ๋อครับ
ถ้าภาษาบานเฟียงเขาจะเรียกเจ็ดหกหนึ่ง
อ๋อโอเค
รวมเจ็ดแล้วก็เปิดฝั่งหนึ่งหกอีกฝั่งหนึ่งเปิดอันเดียวก็เรียก
ครับ ที่สังเกตคือลายไม้นะครับ
ลายไม้
ต้องการความเป็นธรรมชาติแต่อยู่บน
อลูมิเนียม
อลูมิเนียมที่ทนแดดทนฝนได้แต่ต้องการลายไม้ก็เอาไปใส่ได้
ต้องการลายไม้เอาอันนี้ไปใส่ได้แต่บานเฟียมไม่แนะนำให้อยู่ริมอาคาร
อ่า
นอกที่แบบฝนสาดถึง
อ่า
เพราะว่าเห็นไหมยังไงมันก็มีแก๊ปเนี่ยฮะยังไงมันก็มีแก๊ป
อ่า น้ำย้อยน้ำเข้ามาได้
น้ำอะไรมันอาจจะเข้าได้
ก็อาจจะต้องมีชายคาให้มันหน่อย
หน่อยก็ยังดีแต่ถ้าถ้าเกิดเนี่ยมันก็จะมาแปะของเรามันก็จะอยู่ในราง
ครับแต่
เราพอเราเจาะออกมันก็มันยังไม่เป็น hollow ไงฮะ
ครับครับโอเค
มันก็จะมันไม่ไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าเกิดเป็นกั้นส่วนกั้นห้องกั้นประชุมอะไรเงี้ยได้เลยครับ
ครับ โอเคอ่ะงั้นสรุปให้หน่อยครับถ้าอยากมาดูงานที่นี่อยากมาที่นี่มาสัมผัสด้วยตัวเองมาที่ไหนยังไงครับ
รามอินทราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเข้ามาสองร้อยเมตรเจอเลยครับโรงงานอยู่หัวมุมพอดี เอส วัน Complete
เบอร์โทร
ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า
อ่า
สอง หนึ่ง ห้า สาม
ติดต่อช่างสนอนะครับ
ได้เลยครับ
อลูทิก
อาลูทิก
ทริกนี่คืออะไร
ทิกทั่วไปอะฮะทิกเล็กๆน้อยๆที่เราจะไปบอกช่างเออวันนี้เออเราจะเอาทิกอะไรไปบอกช่างดีอย่างเช่นบางครั้งผมทำฉากข้อต่อบางทีช่างก็บอกเอ้ยทำไมมันต้องใส่ฉากข้อต่ออะไรแบบนี้
ทิก อ่า ครับ
เราก็ไปบอกว่าเพราะอะไรทำไมต้องใส่แบบนี้
อ๋อเป็นอาจารย์ของช่างอีกทีถ้าเผื่อว่าช่างอยากได้เทคนิคต่างๆมาดูที่
เทคนิคเล็กๆมาดูที่นี่ฮะ
อลูทิกนะครับของช่างสนอนะครับ
อลูทิก
วันนี้ขอบคุณมาก
ตอนนี้อี พี ที่แปดละ
อี พี ที่แปดแล้วโอเค
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ